สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานเจ้าเครื่องนะครับ CMA5 ของแบรนด์ Anritsu นะครับ โดยเครื่องแรกนะครับที่ผมจะมาแนะนำการใช้งานนะครับ จะเป็นตัว Optical Power Meter นะครับ เจ้าตัว Optical Power Meter นะครับ เรามาดู port ด้านบนการใช้งานของตัวเครื่องก่อนนะครับ port ด้านบนการใช้งานของเครื่อง Optical Power Meter CMA5 ตัวนี้ครับ เขาจะเป็นแบบ Universal Port นะครับ เราสามารถที่จะเอาสายนะครับ ที่มีขนาด 2.5 มิลลิเมตรนะครับ มาเสียบได้เลย ไม่ว่าจะเป็น SC UPC หรือว่า SC APC นะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC UPC หรือว่า FC APC นะครับ สามารถที่จะมาเสียบการใช้งานได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็สามารถเสียบการใช้งานได้เลยนะครับ เรามาดูสเปคของตัวเครื่องเบื้องต้นกันเล็กน้อยนะครับ ในส่วนสเปคของตัวเครื่องนะครับ Optical Power Meter CMA5 ตัวนี้นะครับ เขาจะสามารถนะครับรับค่า power ได้ตั้งแต่ลบ 50 จนถึงบวก 10 dBm นะครับ แล้วก็รองรับ wavelength การใช้งานนะครับ อยู่ที่นะครับ 850 1300 1310 1490 1550 แล้วก็ 1625 นะครับ ตอนนี้เมื่อผมทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะขึ้นข้อความว่า Auto Off นะครับ Auto Off อันนี้หมายความว่าเมื่อเราไม่มีการใช้งานเครื่องนะครับ เป็นเวลา 5 นาทีนะครับ ตัวเครื่องก็จะดับไปนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้ตัวเครื่องดับในระหว่างที่เราทำการใช้งานอยู่นะครับ ให้เรากดคำว่า Auto Off ตัวนี้นะครับ ครับ เมื่อเรากดปิดไปแล้วนะครับ ตัวเครื่องก็จะไม่ดับแล้วครับ เราจะดับก็ต่อเมื่อเราทำการกดปิดเองเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ตัว wavelength นะครับ ที่ผมทำงานกดให้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่ก็เป็นการเลือก wavelength ที่เราจะใช้งานนะครับ แต่อันนี้ผมจะเลือกไว้ที่ wavelength 1300 นะครับ ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นหน่วยที่เราจะทำการ ดูค่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น dBm นะครับ หรือว่ามิลลิวัตต์นะครับ แล้วก็ที่เป็น dB นะครับ ตัวที่เป็น dB นะครับ เราไว้ใช้ดูเมื่อต่อเมื่อเราทำการกด reference ค่านะครับ เมื่อเราทำการ reference ค่าไปครับ ถ้าเราจะดูค่านะครับ ให้เรามากดดูที่หน่วยที่เป็น dB นะครับ ดูค่า diff นะครับ ความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เรากดไปนะครับ ตัวต่อมานะครับ คือการ set zero นะครับ set zero เป็นการปรับเทียบค่านะครับ ก่อนที่เราจะทำการใช้งานนะครับ หรือว่าไปในที่ที่อุณหภูมิแตกต่างกันนะครับ มันจะขึ้นข้อความมาว่า success นะครับ นั่นคือเสร็จ ถ้าเราจะกด set zero ได้ก็ต่อเมื่อนะครับ ตัวด้านบนของเรานะครับ ต้องทำการปิด port ให้สนิท ไม่มีแสงหรือสัญญาณเข้ามานะครับ ถ้ามีแสงหรือสัญญาณเข้ามานะครับ เมื่อเรากด set zero นะครับ มันจะขึ้นคำว่า error ขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ reference นะครับ หรือว่า set นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ เมื่อผมทำการเปิดเครื่องเจ้า Optical Laser Source นะครับ แล้วผมจะทำการกด reference ให้ดูนะครับ ว่าการ reference เป็นยังไงนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น Optical Laser Source นะครับ เจ้าตัว Optical Laser Source นะครับ เห็นไหมครับ port ด้านบนตัวเครื่องเขาจะแตกต่างจากตัว Optical Power Meter นะครับ เขาจะระบุมาเลยว่าตัวเครื่องนี้นะครับใช้งานได้ที่เป็นหัวที่เป็นแบบ SCUPC เท่านั้นนะครับ นั่นก็คือหัวที่เป็น FCUPC หรือว่า SCAPC นะครับ ถ้าเราหัวที่มันเป็น SCAPC มาใช้งานนะครับ มันจะทำให้เกิด ค่า loss ขึ้นนะครับที่หัวตรงนี้ครับ 3-5 dB แล้วก็จะทำให้ หัว ferrule ที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ มีรอยบิ่นแตกหักได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะใช้สายที่มันเป็น SCUPC หรือว่า FC UPC เท่านั้นนะครับ ที่ใช้งานกับตัวเครื่องนะครับ การใช้งานนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปครับ ปึ๊บแค่นี้เองครับ เรามาดูสเปคของเจ้าตัว Optical Laser Source กันนะครับ ตัว Optical Laser Source ตัวนี้ครับ จะปล่อย power นะครับ อยู่ที่ประมาณ -7 dBm นะครับ บวกลบ 1 dB นะครับ อันนี้มี เป็นค่าคาดเคลื่อนโดยประมาณนะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมาก็จะเห็นคำว่า Auto Off อยู่เหมือนกันนะครับ หมายความว่าเหมือนกับเจ้าตัว Power Meter เลย นั่นก็คือถ้าเราเปิด Auto Off ทิ้งไว้นะครับ ถ้าเราไม่มีการใช้งานนะครับ ตัวเครื่องก็จะดับไปนะครับ ประมาณ 5 นาที แต่ผมไม่อยากให้มันดับไปตอนนี้ผมก็กด Auto Off ทิ้งไปนะครับ แล้วก็กดเลือกนะครับ Wavelength ที่จะทำการใช้งานนะครับ เจ้าตัว Optical Laser Source เครื่องนี้นะครับ เขาจะรองรับ Wavelength การใช้งานอยู่ที่ 2 Wavelength นะครับ ที่เป็นของ Multimode นั่นก็คือ 850 กับ 1300 นะครับ อันนี้ผมก็ปล่อยอยู่ที่ 1300 นะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ตัว modulation นะครับ หรือว่า CW นะครับ ตัว modulation นะครับ ตัวเครื่องนี้นะครับ จะ modulation ได้ 3 แบบนะครับ นั่นก็คือ 270 Hz 1 กิโลเฮิรตซ์ แล้วก็ 2 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ผมก็ลองกด mod 270 เฮิรตซ์ สังเกตว่าค่าที่ตัว power meter ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ไม่ได้ขึ้นค่าสัญญาณ mod ขึ้นมา เนื่องจากว่าตัว optical power meter ของทาง Anritsu นะครับ ตัวนี้เขาจะรับค่า mod ได้ที่ 2 กิโลเฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ เวลาที่เรา mod สัญญาณที่เป็น 270 เฮิรตซ์กับ 1 กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับ มันจะมีแค่ค่าตัวเลขที่เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่จะไม่ได้โชว์บอกว่าสัญญาณที่ mod เข้ามานะครับ เป็นเท่าไหร่ นอกจากจะเป็น 2 กิโลเฮิรตซ์เท่านั้น ตัวเครื่องถึงจะขึ้นโชว์นะครับ ผมก็ลองกดที่ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ลองสังเกตเห็นว่าค่าเวลาที่เรา mod นะครับ เวลาที่เรา mod สัญญาณนะครับ จาก 270 เฮิรตซ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ค่า power มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ จากลบ11 เป็นลบ12 นะครับ พอเราเพิ่มขึ้นไปที่ 2 กิโลเฮิรตซ์นะครับ เห็นไหมครับ ค่าก็จะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ตัว power meter นะครับ ก็จะ detect สัญญาณได้ว่าตอนนี้ครับ มีสัญญาณที่เป็นค่า mod ที่ 2 กิโลเฮิรตซ์เข้ามาที่ตัวเครื่องนะ แล้วผมก็ปล่อยที่เป็นแบบ CW นะครับ ก็จะกลับมาที่ค่าปกตินะครับ นี้เรามาดูฟังก์ชันที่ผมบอกว่าการ reference ของตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าผมกด reference ไว้ปุ๊บ มันจะขึ้น hello นะครับ เราดูตรงนี้นะครับ มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเรากด reference แล้วนะครับ เราอยากรู้ว่าค่านะครับ reference นะครับ ที่มัน diff แตกต่างกันนะครับ จากณเวลาที่เรากดนะครับ มันจะมีค่าแตกต่างกันอยู่เท่าไหร่นะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ กดตรงครับ ตรง เลือกหน่วยการวัดนะครับ ให้เรากดค้างครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ เราก็จะดูได้ว่า ค่าที่เรา reference ไว้ครับ ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ มีค่า power ที่มันเปลี่ยนแปลง ค่ากำลังที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้มันเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ อย่างเช่น ในกรณีที่เรามี dummy load นะครับ อยู่ 2 dump นะครับ เราสมมุติเรา set dump แรกไปแล้วนะครับ เราอยากรู้ว่า dump ต่อไปกับ dump แรกนะครับ มีค่า diff แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ฟังก์ชันนี้ครับ มันสามารถที่จะช่วยเราในการตรวจเช็คได้นะครับ หรือว่าเรามีสาย patch cord นะครับ เราอยากจะทำการเช็คสาย patch cord ของเรานะครับ ให้เราทำการต่อ patch cord เส้น A เส้น B นะครับ แล้วก็ต่อ connector อยู่ที่เส้น A กับเส้น B ด้วย เราก็เอาเส้น C นะครับ มาทำการเชื่อมต่อ A กับ B นะครับ แล้วก็กด reference นะครับ แล้วก็ถอดสายเส้น C ออกนะครับ แล้วก็เอาเส้นต่อไปนะครับ ที่เราจะดูค่านะครับ ค่า loss ที่มันแตกต่างกันนะครับ มาดูว่าเส้นต่อไปเส้น E นะครับ มันมีค่า loss แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นการใช้งาน นี่จะเป็นการใช้งานของเจ้าเครื่อง Optical Power Meter นะครับ แล้วก็ Optical Laser Source นะครับ หลักการง่ายๆของตัวเครื่องก็คือ ตัว Laser Source นะครับ เป็นตัวกำเนิดสัญญาณนะครับ ส่วนตัว Power Meter นะครับ เป็นตัวรับสัญญาณนะครับ จำเป็นที่จะใช้คู่กันไหม ก็ไม่จำเป็นนะครับ ตัว Power Meter นะครับ สามารถที่จะแยกไปใช้งานต่างหาก โดยการวัด power ได้นะครับ แต่ถ้าจะใช้งานนะครับ ตัว power meter ต้องมีแหล่งกำเนิดสัญญาณนะครับ เพื่อที่จะดูว่าค่า power ที่เราอยู่ณตรงนั้นนะครับ มี power อยู่เท่าไหร่นะครับ นี่เป็นการใช้งานนะครับของเจ้าเครื่องOptical Laser Source แล้วก็ Optical Power Meter นะครับ